ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้นะเชื้อโรค
ไม่ต้องห่วงสบายมาก
ทำไมถึงไม่ต้องห่วงล่ะคะ
เพราะเราใช้เดตตอเป็นประจำไง เดตตอ Hygiene Disinfectant ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอ
ไมโลประโยชน์เต็มมีมัลติวิตามิน บี สูง ลุยต่อ สนุกได้อีก เพื่อเป้าหมายที่เป็นคุณ อร่อยเต็มที่ประโยชน์เต็มแก้วไมโล
รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์ เลือกแชมพูที่ใช่ Clear Ice Cool Menthol ใหม่ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
เพราะการเติบโตในทุกก้าวของลูก ต้องการสารอาหารที่มีประโยชน์ เสริมด้วยซีรีแลคจูเนียร์โจ๊กที่รวม ห้า สารอาหารสำคัญ ประโยชน์ทุกคำ
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงและล็อกความชุ่มชื้น ให้ผมเงางามกว่าห้าเท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine ให้คุณ shine กว่าที่เคย
เนี่ยรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
หวานหอมรสซุปกระดูกหมูแท้
ๆผสานเกียวเล้งและคาตัง
หวาน
หอม
เพิ่มหมูสองเท่า ต้องรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
ทุกความสำเร็จไปสุดได้อยู่ที่คุณ
Das ist die Seife, die ich verwende.
เราเนี่ยมีบริการพร้อมส่งทั่วโลกเลยนะ
เพราะความสำเร็จของผู้หญิงต้องไปต่อให้สุด ดื่ม Ready พร้อมไปสุดทุกความเป็นคุณ Ready
พัฒนาการของลูกมีทุกวัน
โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้า Gold One Plus มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง สูง วิตามิน ซี แคลเซียม รวม สาม ประโยชน์ดี ๆ ในกล่องเดียว โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้า Gold
ทำไมผมในโฆษณาถึงเงาสวย ผมด้านก็เพิ่มแสง ให้ผมเงาสวยไม่ต้อง retouch ใหม่ Dove ไฮยาลูรอนและเคราติน ผสานส่วนผสมที่ดีที่สุดจาก Dove boost ความชุ่มชื้นล้ำลึกถึงภายในนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ให้ผมเงาฉ่ำจรดปลาย ใหม่ Dove Hya Keratin Shine.